เยี่ยมชมคฤหาสน์แสนปากดีของบอสนกพงศกร เป็นอีหยังที่สุดยอดมากๆพี่น้องคะมื้อนี้ค่ะทางด้านบอสนกพงศกรได้พาแฟนคลับ FC ค่ะ เยี่ยมชมคฤหาสน์แสนปากดีตอนนี้กำลังวางบัวรอบบ้านพี่น้องคะคือลงงานบัว คือลงคิวหน้าต่างนะเพิ่นเอิ้นเป็นคิวเป็นบัวเนาะพี่น้องตามจุดต่างๆในบ้านของบอสนกพงศกร พี่น้องคะเห็นแล้วกับภูมิใจนำอีหลีค่ะสำหรับบ้านคฤหาสน์แสนปากดีของบอสนกพงศกร น้ำพักน้ำแรงที่ผู้ชายคนหนึ่ง สู้มาตลอดชีวิตพี่น้องคะสู้ดิ้นรนเพื่อ ต้องการสิ่งนี้พี่น้องคะเพิ่นอยากมีบ้าน งามๆบ้านหลังใหญ่ๆอยู่กันแบบครอบครัว แล้วบ่อยากให้ไผออกไปไสบ่ให้ไผย้ายไปไสบ่ว่าสิเป็นน้องน้องเขยบ่ว่าสิเป็นพ่อเป็นแม่ แม้กระทั่งลูกสาวอย่างอ๊ะอายสกุณาพรนะคะมื้อนี้ยายสิทธิ์ เห็นทางด้านบอสนกพงศกรนะคะ เพิ่นพาบอสนุ ชมบ้านแสนปากดี เป็นอหย่างที่น่ารักมากค่ะ ระหว่างสองบอสนะคะ บอสนุเพิ่นว่าเพิ่นบ่คันได้ไปเยี่ยมชมบ้านของบอสนกจักเที่ยวซั่นพี่น้องแล้วมื้อนี้เพิ่นพาชมเบิงห้องนั่นห้องนี้พี่น้องคะบอสนกเป็นคนพาชมพี่น้อง แล้วก็บอกว่าห้องนี้ของผู้นั่นห้องนี้ของผู้นี้ห้องของบอสนกพงศกร ซึ่งอยู่ชั้นเดียวกับลูกสาวอ๊ะอายสกุณาพรแล้วห้องใหญ่ อยู่ข้างล่างเป็นห้องของแม่หอยพ่อไทย คือเป็นห้องที่กว้างใหญ่มาก แล้วก็มีโซนต่างๆ มีห้องต่างๆ มีห้องครัว แล้วก็มี สระสถานที่ที่จะ มองที่เพิ่นสิเฮ็ดสระว่ายน้ำเจาะบ่อดินด้วยนะพี่น้องเป็นอีหยังที่ออกแบบได้ ด้วยใจของบอสนกเองชอบแบบไหนก็ออกแบบไป แล้วเป็นอีหยังที่เร็วมากอะพี่น้อง ยายสิบ่เคยเห็นสร้างใสสิเฮ็ดงานเร็วขนาดนี้พี่น้องคะ ไม่มีสะดุดเลยสำหรับ คฤหาสน์หลังนี้พี่น้องคะลงมือเฮ็ดบ่กี่เดือน ตอนนี้เป็นรูปเป็นร่างเป็นอีหยังที่ สุดยอดมากเป็นอีหยังที่งามมากๆ ยิ่งใส่บัวเข้าไปเนี่ย เริ่มจะลงบัวใส่บัวเข้าไป ยิ่งจะสวยงามพี่น้องขนาดบันไดรอบ ขนาดบันไดลงข้างๆบ้านพี่น้อง โอ้คืองามแห้งพี่น้องคะอยากเห็นบ้านนี้จริงๆแหละพี่น้องอยากเห็นด้วยตาจริง ๆ เลยสำหรับคฤหาสน์แสนปากดี แต่บอสนกพงศกรก็ออกมาโพสต์แบบนี้นะพี่น้องคะเป็นการออกมาโพสต์ถึงการดำเนินงานของบ้านแสนปากดีถึงไหนถึงไหนแล้วนะคะ วันนี้ค่ะบอสนกพงศกรออกมาโพสต์แบบนี้นะคะ บอกว่า งานบัวรอบบ้านกำลังจะเริ่มขึ้นแล้วครับ เห็นบ้านแล้วบ่อยากฮอดนั่งพัก อีหยังที่ขยันแล้วมีรายได้อยากลุยหมดเลยครับ อยากให้พ่อแม่พี่น้องได้อยู่ไวๆ นกพงศกรบ่แม่นเศรษฐีเด้อครับ สร้างด้วยเงินสด น้ำพักน้ำแรง เครดิตนำนะคะ ยังต้องต่อสู้ดิ้นรนไปอีกยาวครับ ขอบคุณแฟนคลับ FC พ่อๆ แม่ๆ ที่บ่ทอดทิ้ง อยู่ด้วยกันยาวๆ รอขึ้นบ้านใหม่นำกันนะครับ พ่อๆ แม่ๆ พี่น้อง ทางด้านบอสนกพงศกรออกมาโพสต์แบบนี้พี่น้อง บอกว่า งานบัวรอบบ้านกำลังเริ่มขึ้นแล้วครับ เห็นบ้านแล้วบ่อยากฮอดนั่งพัก อีหยังที่ขยันแล้วมีรายได้ อยากลุยหมดเลยครับ อยากให้พ่อแม่พี่น้องได้อยู่ไวๆ นกพงศกรบ่แม่นเศรษฐีเด้อครับ สร้างด้วยเงินสด น้ำพักน้ำแรง บวกเครดิตนำ ยังต้องสู้ต้องดิ้นรนไปอีกยาวๆ ครับ ขอบคุณแฟนๆ FC พี่ๆ แม่ๆ ที่บ่ทอดทิ้ง อยู่นำกันยาวๆ รอขึ้นบ้านใหม่นำกันเด้อครับ พ่อๆ แม่ๆ พี่ๆ น้องๆ ว่าซั่นพี่น้อง อันนี้คือบอสนกพงศกรออกมาโพสต์แบบนี้ ยายสิทธิ์เชื่อมั่นว่า ถ้าบ้านหลังนี้เสร็จเรียบร้อย บอสนกพงศกร เพิ่นต้องเอิ้นแฟนคลับ FC นะคะ ไปตุ้มไปโฮมกันแน่นอน ด้วยความใจกว้าง ด้วยความเพิ่นว่าบ้านหลังนี้ได้มาด้วยน้ำพักน้ำแรง ได้มาด้วยแฟนคลับ FC ดูแลซัพพอร์ต ฮักนกพงศกร ฮักองค์กรของเพิ่นมา และเพิ่นก็สร้างขึ้นด้วยใจรักอีหลีพี่น้องคะ นี่คือผู้นำองค์กรหมอลำเสียงวิหค นกพงศกร เป็นอีหยังที่สุดยอดมากๆ พี่น้อง ยายสิทธิ์เห็นแล้วยังภูมิใจเลยพี่น้องค่ะ ภูมิใจนำบอสนกอีหลีค่ะ ที่ได้บ้านคือแบบสวยมากอะพี่น้อง จากบอสนกพงศกรนะคะ โพสต์ความสำเร็จลงแล้วก็มีแฟนคลับ FC หลายๆ คนพี่น้องคะ เข้ามาแสดงความยินดีกับผู้ชายคนเก่งคนนี้นะคะ กับบอสคนเก่งของเรานะคะ บอสนกพงศกร เพิ่นมีทุกมื้อนี้ได้ ยายสิทธิ์บ่แปลก เพราะอะไร เพราะเพิ่นเป็นคนดีล่ะ หลักๆ เลย แล้วก็เป็นคนบ่เอาเปรียบไผอะพี่น้อง เป็นคนที่ใจรัก มีในหน้าที่การงาน เป็นคนที่มีความขยันเป็นเลิศสำหรับบอสนกพงศกร พี่น้อง ยายสิทธิ์เชื่อมั่นว่าเพิ่นมีทุกมื้อนี้ได้คือบ่แปลก นี่แหละพี่น้อง ตัวอย่างคนขยัน ตัวอย่างของบอสนกพงศกร อยากให้น้องๆ หลายคนเบิ่งไว้พี่น้อง แล้วก็ยายสิทธิ์เชื่อมั่นว่า ด้วยองค์กรของเพิ่นน่ะ ที่เอาหัวหน้าเพิ่นเป็นผู้นำน่ะ ยายสิทธิ์เชื่อมั่น เห็นบ่น้องแพรวจั่งซี้พี่น้อง บอสนกพงศกรเพิ่นบอกหยัง เพิ่นเฮ็ดหยัง เพิ่นก็เฮ็ดตามเฮ็ดนำ แล้วความสำเร็จก็ดูอย่างน้องแพรวธิดา ประสบความสำเร็จอย่างมาก แล้วอีกคนหนึ่งที่กำลังเดินตามรอยเท้าพ่อมานั่นก็คือสกุณาพร ลูกสาวคนเก่งของพ่อจ๋า ทุกมื้อนี้พี่น้องบอกเลยว่า เด็กคนนี้ก็ไม่แพ้พ่อหรอก ยายสิทธิ์เชื่อมั่นว่าอ๊ะอายสกุณาพรนี่มีความเก่ง ความขยัน ความมุมานะ แล้วก็ความหลากหลายในโตสกุณาพรนี่ก็คือ ไม่แปลกที่เกิดมาเป็นพ่อลูกกัน แล้วคอยดูความเติบโตของสกุณาพร ยายสิทธิ์เชื่อมั่นว่าเดินตามรอยพ่อ เดินตามรอยพ่อได้ 100% แน่ๆ และแฟนคลับ FC อย่างสาวออยแฟนเพจนะคะ ซึ่งเพิ่นเคยอยู่นำกันมาแต่ใดแต่ไร น้องอายผู้นี้บ่เคยทิ้งกันพี่น้องคะ เข้ามาคอมเมนต์บอกว่า ป๊าด จนว่าบ้านน้องสิแล้วแล้ว บ่ทันไปเห็นจักเทื่ออยู่ อยากนั่งอยากนอนอยู่ท่งนาแม่หอยคือเก่าเด้ ชวนลีโอใส่เบ็ดเนาะ ช่วงสิเว้ามา ละคิดฮอดน้อง ไปประกาศขายบ้านอีกก่อน ว่าซั่นพี่น้อง นี่สาวออยแฟนเพจเพิ่นเข้ามา ว่าบ่ค่อยได้มาเบิ่งจักเทื่อตั้งแต่พัดน้องเฮ็ดบ้าน ว่าซั่นพี่น้องคะ อีกฮึบใจเดียว สุดยอดมากครับบอสนะคะ อีกฮึบใจเดียว สุดยอดมากเลยครับบอสนะคะ ลุงโต้งนะคะ เข้ามานะคะ แล้วก็มีแฟนคลับอีกหลากหลายพี่น้องคะ บ้านใกล้เสร็จแล้วยินดีกับทุกความสำเร็จ บ้านใกล้เสร็จแล้วยินดีทุกความสำเร็จ อยากไปมื้อขึ้นบ้านใหม่พงศกรเด้ ว่าซั่นพี่น้อง โอ้ย ยายสิทธิ์เชื่อว่า พงศกรชวนหมด FC ทั่วฟ้าเมืองไทยแน่นอนพี่น้องคะ สิเป็นบ้านแห่งความสุข สิเป็นคฤหาสน์ที่ต้อนรับแฟนคลับ FC ได้อย่างอบอุ่น ยายสิทธิ์เชื่อมั่นแบบนั้น ด้วยใจของบอสนกพงศกรต้องตั้งใจแบบนั้นแน่นอนพี่น้องคะ ปู่อ้วนก็มา ปู่อ้วนบอกรางวัลของคนดีครับลูกนะคะพี่น้อง มีแต่แฟนคลับ FC คนที่สนับสนุน คนที่อยู่เคียงข้างบอสนกมาตลอด สิเห็นว่าผู้ชายคนนี้มีความตั้งใจ มีความชัดเจนมากสำหรับบอสนกพงศกรนี่แหละค่ะพี่น้องคะ สำหรับมื้อนี้ออกมาเว้าถึงความสำเร็จของบอสนกพงศกรที่สู้มาแล้วก็ได้ประสบความสำเร็จมากๆ ค่ะ คฤหาสน์แสนปากดี ยายสิทธิ์เชื่อมั่นว่าสิเป็นคฤหาสน์ที่อบอุ่นมากๆ รอเบิ่งพี่น้องคะ มื้อขึ้นบ้านใหม่บอสนกพงศกร ถ้าเบิ่งพี่น้องคะ ความอบอุ่นของแสนปากดี ยายสิทธิ์เชื่อมั่นว่าแฟนคลับ FC ไปโฮมไปตุ้มกันอยู่หั่นแน่นอนพี่น้องคะ สำหรับมื้อนี้ฝากไว้ส่ำนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ